สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คุณปกรณ์
ครับ
คุณปกรณ์เห็นเห็ดจ้า เจอเห็ดคันตาเรน เก็บจ้า เก็บพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ด เก็บเห็ดด้วยกันจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกเห็ด พ่อแม่พี่น้องจ้า สะออนนะ สะออนดอกเห็ดนำกันจ้ะ พุ้นน่ะ ทั้งฝนตกทั้งแดด แต่ดีแน่ บ่หนาว บ่เย็นมือจ้ะ คันเย็นมือนี่เก็บบ่ได้ นี่ ไคแน่แต่มือบ่เย็นจ้ะ ฝนตกแดด อย่าลายตาเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่ามีแต่เห็ดจ้ะ มีแต่เห็ด พุ้นน่ะ โอ้ ดอกดำดอกเน่าบ่เอาจ้ะ มันดำเน่าแล้วเราก็บ่เอา เราเลือกเอา ว่าปัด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 ดอกนี่ พุ้นน่ะ นอนคูลูอยู่ คอมือ โอ้ อยู่ทางนอกดอกใหญ่ดำอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ ฝน ฝนจ้ะ ฝน ฝนจ๋าอย่ามาเวลานี้ค่ะ ฝนจ๋าอย่ามาเวลานี้ค่ะ พีเอานำหญ้านี่ล่ะจ้ะ พีเอา เพราะซั่นมันนั่น มันบ่เห็นสิเหยียบจ้ะ พีสักก่อน เออ น้ำน่ะ ขนาดเฮาค่อย ค่อยเฮ็ดเอากันยังน้ำจ้ะ ค่อย ค่อย ใส่ละ เคลียร์ไว้ใส่ละ คุณประกอบแล้วย่างเคลียร์ให้จ้ะ เพราะซั่นบ่ได้ มันเหลียวบ่เห็นใส่เฒ่า ข่อยคือบ่เห็น
เบิดละ
โอ้ น้ำมันนี่บ่มีแล้วว่ะ โอ้ ใส่ พี่จ้ะ ไปต่อข้างหน้า
เบิ่งโคตรพ่อโคตรแม่เดี๋ยวทำจะเล่น
เออ เอ้ย ไปบ่ได้ ดึงหัว ใส่ ใส่ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ๋า โคตรพ่อโคตรแม่คันตะเลน คุณประกรณ์ว่า ป๊าด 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 ถ่ายรูปกันเด้อจ้ะ โอ้ ป๊าด เอาขึ้นได้นี่ ป๊าด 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 คันตะเลน คันตะเลนยักษ์ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้โห คันตะเลนยักษ์ เห็ดดำขาเหลืองนั่นล่ะจ้ะ
แต่ห้องมันห้องเราใหญ่ เบิ่ง
เจอ ออกแค่ออกว่า ออกคักออกแน่จ้ะ เทิงพี่ จ้ะผู้หนึ่งเคลียร์ผู้อู้พี่น่ะพี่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 
เออครับ
ผู้หนึ่งเคลียร์ผู้หนึ่งก็อัน
เคลียร์ดีดีดีมันยากเลยเคลียร์บ่ออกเคลียร์
ก็เก็บจ้ะ เด้อ
ดึงเอาดึงเอานะ
เออ พู้นน่ะพู้นน่ะ
หญ้ามันยาว
พู้นน่ะ แม่นหมดจ้ะหญ้ากะอัน
หญ้ามันอยากยาวมันเคลียร์บ่อยากออกเลย
เทิงยาวเทิงหนาเนาะหญ้าเนาะ
เออ
เทิงยาวเทิงหนา
ถ้าได้พ่อหมู่ละพีเบิ่งนำหมู่นั่นล่ะแม่นเบิด
เบิ่งนี่เฮาหากะเก็บได้หน่อยเดียวจ้ะยังเบิ่งไปบ่เบิดอยู่ จำไว้หน้านี่ล่ะจ้ะเห็ด นี่ คันเฮาอัน มาถึกหน้ามันก็ได้จ้ะคันเฮามาบ่ถึกหน้าเพิ่นย่างจั่งใดก็บ่เห็นจ้ะ เฮาก็มาอยู่ทุกเทื่อแต่ว่าคือสิแม่นเพิ่นดอกน้อยแล้วเฮาก็
เขาบ่เห็น
เดี๋ยวบ่เห็นจ้ะคันดอกน้อยอันนี้เพิ่นเป็นดอกใหญ่แล้วเพิ่นก็พ้นหญ้าเนาะ
อืม
เด้ก็เห็นหมู่เพิ่นคันเห็นหมู่เพิ่นแล้วเฮาก็เคลียร์จ้ะอยู่ไสเฒ่า
บ่มีเบิดแล้ว
หมดแล้วว่ะ หม้องนี้หมดละเคลียร์ไปเรื่อยๆจ้ะ หาเบิ่งไปเรื่อยๆอยู่นำเดินนี่ล่ะ เคลียร์ไป เคลียร์ไปเคลียร์ไป ดอกเพิ่นนั่น จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดอีกแล้วจ้ะ นี่นะ เห็ดจ้ะ สัตว์เป่า แตกจ้ะเฮาวันนั้น เฮาเคลียร์มันเลยแตกจ้ะ มันหญ้ายาวผู้หนึ่งเคลียร์ให้ผู้หนึ่งเก็บจ้ะ หญ้ายาวโพด จ้ะ ฝนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮาสิได้อัน ไปตัดขาอยู่บ้านพุ่นล่ะจ้ะฝนตกแฮง ฝนก็พอฝนพุ่นน่ะ เห็ดก็พอเห็ดจ้ะออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ละหม่อง ออกแท้ออกว่า ลงไปลุ่มแม่นเบิดว่ะ
เก็บมาแล้วนี่
อ้อมต้นไม้นี่แม่นเลยนี่
เออเขาเก็บมาแล้วนี่
แต่ว่าอมน้ำนี่ติเนาะ
มันถือฝน
คือฝนอมน้ำนี่ติซัวเซียน ตากแห้ง
ดอกใหญ่ๆกับเพื่อน ใส่ต้นอ่อนต้น
เปื่อยเบิดงาไม้บ่พากันเบิ่งงาไม้หม่นอย่างเดียว <laughs> เห็นเห็ด เห็นเห็ดหม่นน้ำเห็ด เก็บใส่ถุงจ้ะเพราะว่าอีหยังก็ฝนตกมันเปื้อนจ้ะเฮาเลยบ่ได้เอาใส่กระตาจ้ะเฮาสิเอาใส่ถุงยางก่อน
เดี๋ยว
เด้อค่ะคุณ เด้อเฮาสิใส่ถุงยางแล้วเฮาก็สิใส่กระตาจ้ะ กระตาเฮาจั่งสิบ่เปื้อน โอ้ย เก็บจ้ะ มาจ้ะ ค่อยๆค่อยพีไปนำกัน อ๋อ พี จ้ะ ออกหลายอยู่ แม่นกันเดี๋ยว พู้นน่ะเป็นกลุ่มเป็นก้อนโลดจ้ะคันเพิ่นได้ออก
เดี๋ยวอย่างนี้ละเที่ยได้
คันเพิ่นได้ออกพู้นน่ะ ดอกเพิ่นจ้ะ ดอกคือดอกไม้นี่ล่ะงามคักงามแน่ นะแต่ดอกใหญ่ๆงามๆดอกเห็ดน่ะ ก็สะออนให้จ้ะ ผู้เพิ่นได้เก็บทุกปีเพิ่นก็บ่ตื่นเต้นล่ะจ้ะผู้เพิ่นได้เก็บทุกปีแล้วเพิ่นเห็นดอกใหญ่ๆอะนะเพิ่นก็บ่ตื่นเต้นแต่เฮานี่ ตื่นเต้นจ้ะ
ปีแรก
ปีแรกของเฮาจ้ะ
ที่เก็บเห็ดอันนี้
ปีแรกของเฮาที่เจอเห็ดคันตะเลน เก็บเห็ดมา10 กว่าปีเฮาก็บ่เคยเจอดอกจ้ะ พอเฮามาเจอเฮาก็สิตื่นเต้นแน่จ้ะ
เพราะว่าช่วงเดือนนี้เขาซอกมาเก็บแล้วแต่เขาก็บ่ฮู้ว่ามันออก
พู้นน่ะ พู้นน่ะแต่ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆจ้ะ ดอกเห็ด เก็บเห็ดมือเดียวจ้ะ
อยู่ในหญ้านี่เคลียร์บ่ได้
คุณประกรณ์ก็ซอยเก็บอยู่คือกันจ้ะเราเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ไว้บางทีก็ ซอยกันเก็บบางทีก็ เคลียร์จ้ะ รับกัน เพราะว่ามัน
มันอยู่ในหญ้า
หญ้าหลายเฮาเฮ็ดไปพร้อมกันบ่ได้
หญ้ามันเน่า
ต้องผู้หนึ่งเคลียร์ผู้หนึ่งเก็บ แต่ดอกใหญ่ๆว่าแต่พีมือไปเห็นโลดจ้ะ เห็ดก็ได้ ก็ออกคักออกแน่ เดือน12เดือน12มาออก ตอนนี้
โอ้อยู่น้ำ
จ้านี่ดิแม่นบ่แม่น เสียละ เสียละ นี่จ้านี่จ้าต่อเลย ใกล้กันนี่ล่ะจ้ะ บ่ไปไกลกันดอก เฮ็ดนี่ คอยเคลียร์จ้ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่น เข้าไป
มันเบิดแล้วนี่
ทั้งเคลียร์ทั้งเห็น
นี่
เห็ดเนี่ย
นี่
แม่นเบิดเอาโลด ฮะ ทั้งเคลียร์ทั้งเห็น ทั้งเคลียร์ทั้งหลาย อย่าตาหลายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บเห็ดมือเดียวจ้ะ เก็บเห็ดมือเดียวเทิงฝนตกจ้ะ ฝนตกจ้ะ แต่ก็อยากเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันจ้ะ พู้นน่ะ เฮาสิตั้งใจเก็บเอา เก็บเอา เฮาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำเนาะ นำกันจ้ะ เก็บนำกัน ทั้งเคลียร์ทั้งเห็น มันเปื้อนจ้ะ เปื้อนฝน เก็บใส่ถุงยางนี่ล่ะ มันเปื้อนอยู่ในถุง เปื่อยก็หลายจ้ะ เปื่อยทิ้งหลาย แล้วว่ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พุ้นน่ะ ได้แท้ได้ว่ากองจูนพูนเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ